สวัสดีครับรายการหมีชาแนลTV นะครับนี่วันนี้ เปิดรายการมาไปฮ่องกงมาไม่ได้กิน ทาร์ตไข่ฮ่องกงเอาละ ไหนๆก็ไม่ได้กินแล้วมาทำกินกันเองเลยแล้วกัน หน้าตาของทาร์ตไข่ฮ่องกงก็จะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์ ใครสนใจก็ กดใต้ลิงก์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถสั่งแล้วก็มาส่งที่บ้านได้เลยนะฮะอันนี้
Wow.
ส่วนไส้มันเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นถุงๆเนี้ย เจ็บใจก็เลยมาเนี่ย สั่ง มาทำเองเลยแล้วกัน นี่อันนี้ไส้มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองไปทำดูว่าเหมือนกันไหมเอ๊ะแล้ว ทาร์ตไข่เนี่ยมันไปซื้อที่ฮ่องกงได้ที่เดียวเหรอ อะไรเงี้ยก็หากินได้ ทั่วประเทศแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ เอาละครับ แล้วทำไมทาร์ตไข่นี่คนเขาชอบไปกินฮ่องกงเนี่ยสงสัยต้นกำเนิดนี่ต้องอยู่ใน ฮ่องกงแน่ๆเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยว เราไปดูประวัติกันนะครับ
ทาร์ตไข่มีต้นกำเนิดจากขนม โปรตุเกสที่ชื่อว่า พาสเทลเดอนาตา ซึ่งถูกคิดค้นในสมัยศตวรรษที่ 18 โดยพระสงฆ์ในอารามเจโรนิโม เมืองลิสบอน ประเทศโปรตุเกส ขนมนี้ถูกนำมาเผยแพร่ในมาเก๊าซึ่งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสในสมัยนั้น และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในภูมิภาคเอเชีย
อันนี้ท่านผู้ชมก็รู้แล้วเนาะว่ามาจากประเทศ อะไรอะไรเงี้ยต้นกำเนิดเอาละเราลองมาดูวิธีการทำกันเลย ก็แค่ใส่ ไส้โอ้หก ใส่ไส้นะครับ หกนิดหน่อย ไม่เป็นไร ใส่เยอะๆชอบใส่เยอะๆ เอาละครับ โอเค ในเวลาต่อมาหลังจากนั้น เราก็จะเอาเข้าไปในตู้อบละ เข้าตู้อบอันนี้ผมจะตั้งอยู่ไว้อยู่ที่ประมาณ15 นาทีนะครับ อุณหภูมิ180 องศานะครับ ตามนี้เลยนี่ ตามที่ตู้อบเขา กำหนดมาเลยนี่ก็คือ15นาที เอาครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง น่าทานไหม ไหนๆก็ไปแล้วไม่ได้ทานมาทานที่เมืองไทยแล้วกัน ทำกินเองได้ นะครับ ทำทานเองได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
ครับสำหรับ ตัวพิมพ์นะครับเราก็จะใช้ของตัวฮ่องกงเลยครับสามารถซื้อได้ที่แมคโครนะครับหรือว่าใต้ลิงก์ ของเราก็ได้นะครับในคลิปของเราก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของสดของฮ่องกงแท้ๆเลยนะครับสามารถที่จะทำ ทานกันที่บ้านได้เลยนะครับ อันนี้ก็เราก็จะซื้อมาเป็นสำเร็จรูปนะครับแล้วเราก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนกับ ทางฮ่องกงเขาทำจริงๆหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาทำดูนะครับ ครับอันนี้ในเวลาต่อมานะครับเรานี้ผ่านไปแล้ว5นาทีนะครับ อันนี้ก็เหลือประมาณ10นาทีนะครับกลิ่นก็เริ่มออกแล้วนะครับกลิ่นเป็นกลิ่นหอมๆนะครับของไส้มันนะครับอันนี้เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับขั้นตอนต่อไป
หลังจากที่อบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้โอ้โหร้อนเลย ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ในการทำนี่นะครับโอ้โห เหมือนที่เขาทำขายไหมครับ ท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ นี่นะครับหน้าตาทาร์ตไข่ฮ่องกงเสร็จแล้วครับ เหมือนไหมครับ นี่ก็คือทาร์ตไข่ฮ่องกงนะครับ ที่ ผมไปแล้วผมไม่ได้ ไปซื้อไม่ทันแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไปซื้อหลายสาขาตอนเช้าก็หมดคนต่อคิวยาวมาก นะครับ เนี่ยครับทาร์ตไข่ฮ่องกง เลยมาทำเป็น homemade ทานกันเองเลยนะครับที่บ้าน เป็นไงครับทานพร้อมกับกาแฟที่บ้านเลยอันนี้ร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรสชาติกันว่ารสชาติเป็นยังไง เอาละครับ ไปดูกันครับว่าจะเหมือนในทาร์ตไข่ในฮ่องกงไหม น่าทานไหมครับท่านผู้ชม
ครับและนี่ก็คือโฉมหน้าร้าน bakehouse นะครับที่เราไปถึงฮ่องกงแล้วเราก็ไม่ได้ ทานกันนะครับเนื่องจากสินค้าไม่พอขายครับหมดครับ
เอาละครับ ชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือทาร์ตไข่ฮ่องกงนะครับที่ทำเสร็จ จากเตาเมื่อสักครู่นี้ ร้อนๆเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวนะครับผมขอ โอ้โห เปลือกนี่กรอบมาก เรามาดูกันนะครับเปลือกมันกรอบมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยเปลือกมันจะเป็นเงี้ย อันนี้กรอบเหมือนกับ ที่ผมจะไปซื้อที่ฮ่องกงอ่ะแต่ไม่ได้ทานอ่ะอันนี้เปลือกมันกรอบมาก ชิมไส้ก่อน หอม อร่อยครับท่านผู้ชม เปลือกมันกรอบๆเหมือน ทาร์ตไข่ KFC อ่ะ อันนี้มันก็จะกรอบมากเลย อันนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆ เปลือกของ KFC เลย กรอบ อร่อยครับท่านผู้ชมครับเหมือนไป ซื้อ ทานที่ฮ่องกงเลย ลองไปทำดูนะครับ อร่อยมาก ทานกับกาแฟมื้อเช้า สุดยอดเลย กาแฟขมๆ ทานกับทาร์ตไข่ผมว่าเข้ากันเลยนะครับท่านผู้ชม ลองไป ทำทานดูนะครับ ที่สำคัญ มันร้อนๆ อร่อยกรอบ เหมือนทานที่ฮ่องกงเลยแล้วก็ ราคาต้นทุนเนี่ยถูกมาก นะครับ อันนึงประมาณแค่10 บาท เดี๋ยวไงท่านผู้ชมก็ลองไปทำทานดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้สาระประโยชน์แล้วก็ นะครับอิ่มท้องด้วยหรือว่าเราจะทำเป็นประกอบอาชีพในการค้าขายก็ได้นะครับ วันนี้ไม่ว่ากันหรือว่าใครที่อยากจะ ซื้อ มาทานเองที่บ้านก็กดใต้ลิงก์ได้เลยนะครับเป็นแบบสำเร็จรูปเลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมีลิงก์ให้ นะครับก็จะมีลิงก์ให้ไอตัวที่แบบเป็นเปลือกนะครับแล้วก็มีลิงก์ในการทำเองก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อมาเป็นสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับซื้อมาทำเองที่บ้านได้สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาในการทำนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้รายการหมีชาแนลTVก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
ช่วงหมีผู้รอบรู้นะครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้
วันนี้ เราก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับติดตามตอนต่อไปนะครับว่าผมจะเอาอะไรมานำเสนอที่มีสาระและความบันเทิงนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มันอร่อยมากเลย อร่อยครับ สุดๆเลย ไส้มันเหมือนในฮ่องกงเลยอ่ะ